สวัสดีครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGEZ New นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเกม Dead by Daylight นะ นะนั่นนะ มีใครเอาอะไรไปแล้ววะ เครื่องเส้นหน่อยก็ยังดีนะ ไม่รู้เอาอะไรไปดีบ้างอะนู่นนู่นเกิดด้วยกันละกันนะกันนะกันจบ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 อันนี้นะกันนะกันอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เออ สร้างหีบมาสองใบ <laughs> เอ๊ะ ปกติมันหีบกี่ใบวะ หากใครเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผม มาดูกันสิว่า ตอนนี้จะเป็นด่านอะไรแล้วก็ ด่านอะไรเมื่อกี้เพื่อนเอาด่านไปเปล่าวะ ไม่รู้ไม่ได้มอง แล้วก็ฆาตกรจะเป็นตัวอะไร <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ได้ออกไปไหนก็เข้ามาดูช่องผมได้นะครับผม แต่หลังๆนี้ไม่ได้ stream เลย <laughs> เน้นอัดคลิปเอา ตายหรือไม่ตายก็ลง ลงแม่งหมดอะ ผมมันไม่มีช็อตเท่เว้ย มีแต่ช็อตกากให้ท่านผู้ชมดู ตอนเช้าไลฟ์ไปโอ้โห ไม่ได้ไลฟ์อัดไป แหมจุกอย่างเท่ลืมกดอัด อยากจะบอกว่า fuck you นานเกินเพื่อน หลุดปะเนี่ย มีคนหลุดปะเนี่ย ชิบหายละเกิดด้วยกันปะเนี่ย ปั่นเลยแล้วกัน ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวอะไร อีกสองคนเกิดข้างบนเปล่าวะอือหือสวยเพื่อน สวยที่สุดแล้วไปแล้วจ้าโอ้ยลืมมา balance มาด้วย อ่าโดนซะโดนซะ ไม่ยอมบอกมาห้าวอ่ะ ห้าวอ่ะ โดนปลาควัน มาแล้วเหรอ เรามีสปินเรามีสปินโอ้ย ปลาไหนวะโอ้ย โอ้โหต่อหน้าต่อตามันเห็นกูปะวะ เห็นดิ อุ้ยเดินเดินไวยังวะอุ้ยเดินไวยังวะอุ้ย อุ้ยเดินไวยังวะอุ้ย อุ้ยยังไงอุ้ย ยังไงยังไงมึงจะปาให้ปลา จะปาให้ปลา จะปาให้ปลา เออกูลมไม้เลยลมไม้เลย <laughs> ลมไม้เลย อุ้มเฉยโอ้โหสปินมาอีกแล้วโอ้โห โอ้โห ไปดิเพื่อนไปไป ยัง ยังไปทางนู้นอีก โอ้โหกระทืบแรงด้วย จะติดไหมเนี่ยจะติดไหมเนี่ย ถามจริงเถอะเพื่อน ถามจริงเถอะเพื่อน จะจะอยู่แต่ตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยปักหลังว่ะเท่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  ได้อยู่สปินอีกแล้วกูกดสปินอีกแล้ว เครื่องอื่นยังไม่ติดอีกอ่ะ เออ ติดให้แกชื่นใจหน่อยเด็ ผ่านไล่กันอีกโอ้ไล่กันข้างบนอีกแล้ว ไล่กันข้างบนเรียบร้อยเพื่อนตายแบบนั้นนะ เดี๋ยวบนเดี๋ยวลงล่าง โอ้เทรดเทรดเทรด แมงมากูชัว เออหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งที พี่สปินยาวน้องคงไม่เข้าใจหรอก โอ้ยวิ่งชิบหายเอ้ยวิ่งไม่ได้โอ้ โดนเต็มเหนียวขาก็หักเออดี ช่วยปั่นหน่อยเพื่อน ไอ้อ้วนเด็ก โอ้โห มาก่อนมาก่อนได้อยู่ มาก่อนดึงก่อนได้อยู่เพื่อน เออ โอ้เรียบร้อยฮิวหลุดถึงมาหาเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยมาหน่อยฮัลโหล โอ้โห เวน อ้าวเฝ้าเฉยนี่ จะเฟสสองแล้วเรียบร้อย ดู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 อย่างชอบเลยโอ้ดู เออดีกูเฟสสองกูตาย กูตาย กูตายแล้ว ฮัลโหล เยี่ยมกูเฟสสอง เรียบร้อยเฟสสอง อ่าอย่างชอบเลยว่ะ เฮ้ยรอยเลือด วิ่งไปวิ่งมา อืม I am sorry It's so sorry จะรอดไหมเนี่ยฮัลโหล เราไม่มีโอกาสแล้วอะตายก็ตายเลย ถ้าเพื่อนมันแยกกันปั่นนะจบเลย เพื่อนมันไม่ยอมแยกกันปั่น จะรอดไหมเนาะ อย่าเพิ่งร้อง จิบหายแล้วเสือกรอบแถวนี้อีก เลี้ยวไหมไม่เลี้ยว ปั่นต่อ ตรงไหนมีเครื่องมั้งวะ อ้า ข้างล่างติดจนได้เนาะ ติดจนได้เนาะข้างล่างติดจนได้ เฮ้ยเครื่องข้างบนไม่มีเลยเหรอ โอ้โหให้ตาย อย่าเพิ่งเพื่อนมันจุกนานจังวะ โดนแล้วต้องโดนสักหนึ่งแผล โดนแล้วหนึ่งแผล เครื่องอยู่ข้างล่างเหรอ เรียบร้อย พ่อตายห้องตาย เพื่อนกูบอกจุกต้องนานมึงไม่เสร็จกันอีกวะ เฮ้ยล้มนานมันปล่อยล้มปะเนี่ย ฮัลโหลไม่อุ้มเพื่อนอ่ะ อุ้มแล้วอุ้มแล้ว เอากูกดสปินอีกแล้วฮัลโหล อือหือ มาปะวะ วิ่งอยู่จ้า เร็วมาเร็วมาเร็ว เร็ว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  โอ้โหไปไหนเนี่ย ไปไหน โอ้เพื่อนโดนอีกแล้ว <coughs> เพื่อนโดนอีกแล้วไปไหนเดียไปไหนเออสปีดอีกแล้วเจริญ เจริญ เครื่องอยู่ไหนวะ นู่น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 เจอแล้ว เราอะหาเครื่องไม่เจอ ใครโดนไล่หลังๆอะเย็ดเป็ดแหละ อุ้ม คนละเครื่อง เพื่อนมันดิ้นไปไหนวะ นี่อะเครื่อง มันมา ดึงใจเอ๋ ไปเลยเพื่อน อ๋อสวยลงไม้ ลงไม้ซ้ายขวา ลงไม้ซ้ายขวา เรียบร้อย เฮ้ย ปักหลังปั่นต่อได้ปั่นต่ออย่าหยุด มันจี้เพื่อนอยู่มันจี้เพื่อนอยู่เรียบร้อย แขวนแล้วมันแขวนแล้ว ไม่ทันว่ะตาย ตายแน่นอนไอหัวช้าง ชิบหายแล้วไล่เพื่อน มันกระทืบแรงจัดเลย อ่า มันกระทืบแรงมาก ถ้ามันไม่มาก็ติดอ่ะ ไม้จะไม่มีเล่นแล้ว เรียบร้อย เฮ้ยหลุมอยู่ไหนวะ หลุดเฉยเพื่อน อ่า ไม่น่ารอดหรอกเพื่อนเอ้ย โอ้ย อย่ายื้อเลย มีผมว่าเฮีย ชิบหายแล้ว ไม่ได้เหรอเพื่อน อ่ะ บ๊ายบายเพื่อน เราไม่ไหว เราไหวแต่ไม่รู้มีโนวันหรือเปล่า รอดเฉย รอดเฉยอะ sorry เพื่อน ยังวิ่งไปวิ่งมาแถวประตูเลย โอ้ย โอเคครับผมถ้าหากชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม